เรื่องของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในขณะนี้เขาบอกว่าเครื่องกำลังฟิตเนี่ยสตาร์ทติดง่ายว่าอย่างนั้น เครื่องมันร้อนนะครับขนาดไปราชการที่ขอนแก่นนี่นะต้องเดินทางเนี่ยไปก่อนกำหนดงานด้วย
อืม
เอาสี่นะครับเนื่องจากได้รับแจ้งบอกว่าเนี่ยที่ขอนแก่นและก็หลายจังหวัดที่ภาคอีสานเนี่ยฝนตกนะครับก็เลยไปเดินทางไปก่อนล่วงหน้า
อ๋อ ไปก่อนวันหนึ่ง
ไปก่อนวันหนึ่งไปภารกิจส่วนตัวแต่ว่าแน่นอนฮะนายกไปที่ไหนเนี่ยก็ต้องมีการต้อนรับว่าอย่างนั้นนี่เมื่อวานนี้นะครับลงพื้นที่ที่ขอนแก่นก่อนเลยนะครับเนี่ยก็มีหลายคนนะที่ตามไปรัฐมนตรีคมนาคมนี่นะฮะก็ตามไปคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับคุณสมศักดิ์
เออ
พงษ์พาณิชย์สมศักดิ์เหรอ ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมฮะ
คุณเสริมศักดิ์
เสริมศักดิ์สิไม่ใช่สมศักดิ์สิ
ค่ะ
เออ
เสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ใช่ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเจ้าของพื้นที่ขอนแก่นก็ลงไปว่าอย่างนั้นเถอะเมื่อวานนี้ทีนี้ก็ไปทักทายชาวบ้านในตลาดเนี่ยนะเมื่อวานนี้เป็นกันเองนะนะครับมีชาวบ้านเอาอาหารในตลาดมาให้นายกชิมนายกก็บอกว่าเนี่ยขอขอกินนิดหน่อยเท่านั้นนะทำไมล่ะแม่ค้าถามเดี๋ยวกลัวจะอ้วนว่าอย่างนั้นเออก็ชิมชิมตามมารยาทที่แม่ค้าก็มีจิตใจเอาของมาให้ชิมว่าอย่างนั้น
ครับ อืม
แล้วก็แม่ค้ายังถามนายกนะบอกว่าเนี่ยเศรษฐกิจปีนี้จะดีขึ้นหรือไม่นายกบอกว่าเนี่ยเอาก็ดีขึ้นสินะครับเนี่ยชาวบ้านบอกว่าข้าวของมันแพงหมดเลยดีขึ้นแน่นอนให้อดทนรอหน่อยรออะไรฮะรอเงินดิจิตอลวอลเล็ตสิครับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับมีแน่นอนว่าอย่างนั้นแล้วก็อันดับแรกเลยต้องมีการลดค่าไฟเนี่ยชิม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 อาหารก่อนนะครับแม่ค้าเอามาให้บอกขอนิดหน่อยนะเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วนว่าอย่างนั้น
อ๋อ ครับ
นายกย้ำเลยนะบอกว่าเนี่ยเศรษฐกิจปีนี้จะต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับแต่แม่ค้าบอกว่ามันจะใช่หรือเพราะว่าในข้าวของมันแพงมาก
อืม อ่า
นายกบอกว่าให้รอก่อนนะเงินดิจิตอล
อ่า
หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยให้รอได้แน่นอนและก็ประการแรกเลยเนี่ยจะต้องลดค่าไฟก่อนแล้วก็จะตามมาด้วยการพักหนี้เกษตรกรแต่ว่าขอให้รอฟังว่าอย่างนั้นนี่นะครับทีนี้อ้าวนะครับนายกก็บอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยอย่าไปพูดให้เกิดความสับสนนะกรณีเงินดิจิตอลเนี่ยยืนยันว่ามีเงินแน่นอนนี่ได้คุยกับทางธนาคาร
ครับ อืม
เขาเรียกอะไรธนาคารแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนี่นะครับขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการแถลงต่อนโยบายต่อสภา
ครับ
อย่าเพิ่งพูดให้สับสน
ประมาณว่านักข่าวเขาถามว่าจะเอาเงินที่ไหนมาแหล่งเงินน่ะที่ไหน
ฮะฮะฮะ ครับครับมีแล้วมีแล้วว่าอย่างนั้นแต่ว่าตอนนี้นะขอให้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อน
เออ อ่า
เดี๋ยวจะมาพูดให้มันชัดเจนเอาฟังเสียงนายกช่วงนี้หน่อย
อ่า
ไม่อยากให้มีการพูดคุยกันไปหลายอย่าง วันนี้ขอทำการบ้านให้ดีก่อนนะครับยังยังเข้าบริหารงานไม่ได้เลยครับวันนี้ต้องแถลงนโยบายก่อนถึงจะเข้าไปสั่งการได้วันนี้อยู่ในช่วงระหว่างการพูดคุยเก็บข้อมูลดีกว่าอย่าพูดให้สับสนกันเลยดีกว่าครับแต่มีแน่นอนครับนะครับก็มาจากหลายๆส่วนนะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับขอความกรุณายังเข้าบริหารสั่งการไม่ได้เลยครับวันนี้ครับไม่อยากจะตอบไปแล้วเดี๋ยวไปเขียนกันก็จะเกิดความเข้าใจผิดขอความกรุณาหน่อยเถอะมันมีหลายส่วนที่มันสามารถทำได้
วิธีการที่หากันอยู่เนี่ยแต่ยืนยันให้ความมั่นใจประชาชนได้ไหมฮะว่านโยบายนี้ออกไตรมาสแรกของปีหน้าเหมือนที่นายกว่าไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยฮะอันนี้นี่ภาพนี้พูดที่พรรคเพื่อไทย
ก็อยากให้มีการ
อันนี้พูดตอนเช้าเมื่อวาน
ใน ในกรุงเทพมหานครก่อนจะเดินทางเนี่ยนะ
วันนี้
ใช่แล้วก็พอตกเย็นตกค่ำก็
ยังยังเข้าบริหารงานไม่ได้เลยครับวันนี้ ต้องแถลงนโยบายก่อน
ไปขอนแก่น
ไปพบกับชาวบ้านที่ขอนแก่น
การได้วันนี้อยู่
เออทีนี้พี่แป๊กข้ามไป
ระหว่างการ
ครับ
พูดคุย
ทะเบียนรถตู้ที่ขอนแก่น <laughs> ข้ามไปได้ไงเนี่ย
<laughs> ทะเบียนรถตู้เหรอ
เออทะเบียนรถตู้ที่ขอนแก่น
นะครับ
อันนี้สำคัญใช่ไหม
ไง
นะครับขอความกรุณา
เอาชาวบ้านเขาส่อง
มันเลขอะไรอ่ะ
เข้าบริหารสั่งการ
อยู่ไง
อ่าเลขอะไรเลขอะไรอ่ะ
ไม่ได้เลยครับวันนี้ครับ
อ่ะย้อนกลับไปดิ
เอาดูซิดูซิ
เอาไปดูอ่านี่นี่นี่อ่า
เอ้ยดูสิคนก็เหลือเกินนะ
น่า
อ่า
ห้าห้าห้าแปด
เออเอานะครับ
ทะเบียนรถห้าห้าห้าแปดอุดรธานี
ถ้าอย่างนั้นไม่จบใช่ไหม
แต่ว่ามารับนายกปฏิบัติภารกิจที่ขอนแก่น
ครับครับ
อ่า
ยังอยู่ที่นั่นหลายวันนะจะไปอยู่ที่ขอนแก่นกาฬสินธุ์ต่างๆที่ว่ากันนี้นะ
อ่า ครับ
ทีนี้เอามาดูบิ๊กทินหน่อยนะครับนายสุทินนะครับคลังแสงนะครับนะยังไม่ได้เข้ากระทรวงกลาโหมนะประธานโทษ นะครับยังนะยังไม่ได้เข้านะ
ยัง ไปตอนนี้เดินสายไปพบอดีตรัฐมนตรี่ว่าการกระทรวงกลาโหม
ใช ใช่ใช่ใช่ครับเอาภาพมาเลยเอาภาพมานี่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 เมื่อวานนี้ก็ไปพบกับอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอดีตผบทบ
นี่ บิ๊กจิ๋ว
คนคนที่ชื่อว่าพลเอกชวลิตยงใจยุทธนี่นะครับไปพบที่บ้านเลยนะครับเอาฤกษ์เอาชัยนะตอนนี้บิ๊กทินของเราเนี่ยยังไม่ได้ไปที่กระทรวงกลาโหมนะ
อ่า ครับ
นี่ขอไปขอคำแนะนำจากเขาเรียกว่ารุ่นพี่ก่อนว่าอย่างนั้น
ไปกราบตัก
ไปกราบตักไปขอคำแนะนำนะฮะพอกราบพลเอกชวลิตเสร็จเนี่ยเอาฟังหน่อยนะครับคุณสุทินคลังแสงเนี่ยว่าอย่างไร
อ่า
ที่จริง คิดว่าจะไม่ค่อยพูดแล้วนะเพราะว่า nature ทหารเขาพูดน้อยๆทำงานมากๆเพราะว่าเพราะนั้นรัฐมนตรีก็ต้องพูดน้อยต่อไป
อา
อ่ามาวันนี้ก็จริงๆก็เจตนามา ขอพรท่าน
ค่ะ
ท่านก็ให้กำลังใจ ท่านก็บอกว่าดีใจ ที่เห็นผมมาอยู่นี่ ท่านก็ คิดว่าดีใจแล้วก็ทุกคนดีใจท่านว่านะ แล้วก็มั่นใจว่าทำงานได้
เห็นบอกว่าเข้าปฏิบัติงานที่กระทรวงกลาโหมวันแรก ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเชิญพลเอกชวลิตไปนั่งเก้าอี้เป็นฤกษ์
ใช่
เอาฤกษ์เอา
ก็ก็นั่นอยู่ท่านก็
นิดนึง
ก็ ท่านก็ ขำๆอ่ะท่านก็บอกไปไม่ได้
อา
ท่านสุขภาพท่านอาจจะไม่สะดวกก็ถือว่าท่านเป็น ทหารรุ่นเก่าไม่กี่คนที่เหลือ
อา
เป็นสัญลักษณ์ของทหาร
นี่แล้วก็บอกว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยลักษณะทหารต้องพูดน้อยๆนี่บิ๊กทินบอกแบบนี้เออเนี่ยครับพูดไปก็ยิ้มกรุ้มกริ่มไปว่าอย่างนั้น
ที่จริง
มีนักข่าวเขาถามกรณีที่เรื่องคาราคาซังการเรื่องเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์น่ะเอาไง
อืม
จะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับ
จะใช้เครื่องจีนหรือเครื่องเยอรมัน
เอ่อทีนี้ คุณสุทินก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะนายกคงจะมีทางออกที่เหมาะสมนะ และก็ทางออกที่ว่านี้สังคมก็คงจะไม่ผิดหวังหรอกว่าอย่างนั้นเออเอาเอาคร่าวๆกันแล้วกันเรื่องนี้นักข่าวก็แย่ๆไปก่อน
ครับ อืม
ว่าจะมีนโยบายอย่างไรแต่ว่าตั้งแต่นั้นมานะยังไม่เข้ากระทรวงเลยนะเออนี่เดี๋ยวถ้าหากเข้ากระทรวงยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะสำหรับคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
ครับ
เอาไปที่มหาดไทยหน่อย
เมื่อวานนี้เข้าแล้ว เข้ากระทรวงแล้วคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกและควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วย สามท่านนะฮะ มีคุณชาดาไทยเศรษฐ์ คุณทรงศักดิ์ทองศรี คุณเกรียงกันตินัน นี่ก็ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง
รัฐมนตรีสี่คนมาจากสองพรรคการเมือง
ครับ
สามคนเนี่ยมาจากภูมิใจไทยอีกคนหนึ่งคุณเกรียงมาจากพรรคเพื่อไทย
ครับ
นี่เห็นไหม
นี่นี่ยืนเรียงแถว
ครับ
นะฮะ คุณชาดาเนี่ยสูงสุดเลยนะ ตัวสูงสุดนะ
ครับ
นานๆทีจะเห็นคุณชาดาเนี่ย แต่งเครื่องแบบแบบนี้นะ
เออก็ก็เป็นข้าราชการไง
ดูไม่คุ้นตาเท่าไหร่
ข้าราชการการเมืองไง
เออ ดูไม่คุ้นตา
เมื่อวันนักข่าวก็พยายามดูนะว่าดุกดิกไหมเออไม่ดุกดิกนะ
ดูมาท่านนิ่งนะเนี่ยเออเออ
เดิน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 
อ่ะทีนี้ก็ ก็บอกนะครับ บอกว่าเนี่ยแหมมาทำงานกระทรวงมหาดไทยนะ รู้สึกว่าตัวเองโชคดีนะ ที่มีทีมงานและรัฐมนตรีช่วยที่มีความคุ้นเคยกับประชาชน
รับผิดชอบตาม
เข้าใจวิถีชีวิตเข้าใจคุณภาพชีวิต
รายงาน ท่านมา
มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะฮะที่จะยกระดับชีวิตประชาชนทุกมิติ
จะ ประสานอะไรกับหน่วยงานที่
ยุคผมเนี่ยไม่มีหรอกไอ้เรื่องซื้อขายตำแหน่งเออแน่นอนไม่มี
ตรงนี้ทีมของเราก็จะ
ซื้อขายตำแหน่งไม่มี
หนึ่งเดียวกัน
นะครับ
ไม่มีสายงานสายไหนนะครับ
ขณะเดียวกันบางช่วงบางตอนคุณอนุทินได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่าเนี่ย
ทำงาน
มหาดไทยยุคใหม่
แถลงนโยบาย
ไม่มีท่านไม่มีนายมีแต่พี่น้องในหมู่ข้าราชการเชื่อมั่นว่านโยบายจะถูกนำไปปฏิบัติ
ก็เรียบร้อย มาการทำงานอย่างห่วง
หากมีปัญหาสามารถโทรหา
แบ่งงาน
หารือกับผมได้รวดเร็ว
ในในใน
ผมเนี่ยเป็นคนทำงานวันนี้
แบ่งงานผมก็เห็นทุก
สั่งงานวันนี้ต้องเสร็จเมื่อวาน
แต่ผมเป็นรัฐมนตรีช่วย
เพราะอย่างนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกคนได้มีความมั่นใจ
สั่งได้หมด เราไม่ต้องการ
อืม
พอมาถึงคำพูดนี้ก็
เราทำงาน
คนก็
นะครับ
งง
ซึ่งเป็นพี่เป็นน้องกัน
แล้วก็คิดอยู่หลายตลบความหมายคืออะไรอ่ะเดี๋ยวลองฟังหน่อย
อ่า
ซึ่งกันและกันนะครับผมผมมั่นใจว่าไม่มีปัญหาในการกระทรวงมหาดไทยที่มีรัฐมนตรีมาจากพี่น้องประชาชนจริงๆต้องเข้าถึงได้ต้องลงไปถึงหน้างานคงไม่ค่อยพบกันตรงนี้เท่าไหร่นะครับเราก็คงจะทำงานอยู่ในพื้นที่ของพวกเรานะอย่างอย่างมากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็ด้วยความสนับมีปัญหาใดๆเนี่ยผมผม มั่นใจว่าโทรหา นะครับโทรหารือท่านปลัดกระทรวงหรือ ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างก็จะได้รับการ ตอบสนองอย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้องห่วงตรงนี้ผม เป็นคนทำงานวันนี้ สั่งงานวันนี้ นะครับต้องเสร็จเมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนได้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 มีความมั่นใจนะครับ
นี่นะครับยืนเป็นแผงเลยนะ
ครับ
นี่นะครับเนี่ยซ้ายมือของรัฐมนตรีว่าการก็คุณเกรียงกันตินันจากอุบลราชธานีเพื่อไทยนะฮะขวามือเนี่ยคุณทรงศักดิ์ทองศรีอันนี้ก็จากบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย
อืม ครับ อ่า
ข้างหลังไม่ต้องพูดถึงฮะคุณชาดาไทยเศรษฐ์
ครับ
อันนี้ก็ผู้กว้างขวางอยู่ที่อุทัยธานีจากภูมิใจไทยเหมือนกัน
ครับ โอ
แต่ว่าณวันนี้เนี่ยรับตำแหน่งใหญ่ฮะ
้ อืม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ครับ
พี่แป๊ะเข้าใจไหมเนี่ยคำพูดของคุณอนุทินเนี่ย
เอ่อ
สั่งงานวันนี้ นะฮะสั่งงานวันนี้
ครับ
ต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน
ต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
ความหมายคืออะไรอ่ะ
ความหมายก็คือว่าก็คือว่าเป็นกันเองกับกับข้าราชการอย่างที่บอกว่าก่อนจะพูดคำนี้เนี่ยพูดคำว่ายุคผมเนี่ยไม่มีนายนะครับไม่มีนายกับลูกน้องนะฮะมีแต่เพื่อนร่วมงานกัน
ครับ
คำนี้หมายถึงว่าเสร็จก่อนสั่งทำงานแบบ
อืม
proactive ก้าวไปข้างหน้าได้มากกว่าที่ต้องการ
อืม
เหรอ
เออเนี่ยครับ
เออ
จะภาษาชาวบ้านเรียกว่าเดาใจผมให้ออกนะ คือกรุณาเดาใจผมให้ออกว่าผมเนี่ยจะสั่งอะไร
ว่าจะสั่งอะไร เออ
คือไม่ต้อง
คุณจะต้องทำก่อนที่ผมสั่ง
ไม่ต้องรอให้สั่ง
นี่ไม่ต้องรอให้สั่ง
ต้องเสร็จก่อน
กรุณากรุณาเดาใจผมว่าผมจะสั่งอะไร
เหรอ
นะฮะอย่าให้สั่งนะให้ทำเสร็จให้ก่อนแล้วค่อยมาสั่งบอกว่าโอ๊ยเสร็จแล้วครับนายเอ้ยไม่ใช่เสร็จแล้วครับท่านรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ เออ เออนะ
เอาไง
ก็เมื่อวานก็มีหลายคนเขาก็เอาคำนี้ไปไปใช้แซว
ยุคนี้
เป็นมีม
เหรอ
เออเป็นมีม
อ่า
บางคนก็เป็นร้านขายอาหารตามสั่งเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ย
สั่งวันนี้ได้กินตั้งแต่เมื่อวาน
สั่งวันนี้ สั่งวันนี้มันก็ต้องเสร็จวันนี้ดิ ถ้าเสร็จตั้งแต่เมื่อวานข้าวบูดแล้วเนี่ย
ข้าวบูด
เออ บางคนก็ผัวเมียแซวกันเมียก็แซวผัวบอก
เออ
วันนี้เธอต้องเสร็จนะ
ฮะ
เมียแซวเมียถามบอกผัวบอกสั่งเลย
เรื่องอะไร
วันนี้เธอต้องเสร็จ
ซักผ้า
ผัวตอบกลับบอกฉันเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
หมายถึงซักผ้า
ไม่ต้องรอให้เธอสั่ง หมายถึงงานบ้าน
เอ่ออันนี้
เออ
เอองานบ้าน
คุณไปเล่นไฮโลดีกว่าพูดอย่างเงี้ย
ฮะ
คุณชอบยักษ์ลงต่ำอยู่เรื่อยเลย
อ่ะ
โอ้โหไปแทบไม่ถูกเลย
เออ
เออ
คุณผู้ชม